สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรายการหลังสี่เฮดนะฮะคลิปนี้อยู่กับผมในเกม Robot Warfare เพื่อนๆฟังไม่ผิดนะครับผมไม่ได้เกม War Robot นะฮะเป็นเกม Robot Warfare นั่นเองนะครับผมก็เป็นเกมที่สร้างออกมาค่อนข้างนานพอสมควรแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันหน่อยว่ามันมีการพัฒนาไปบ้างไหมนะหลังจากที่ไม่ได้เล่นมันนานนานมากๆครับนะครับเกมนี้ก็เป็นเกมสไตล์หุ่นยนต์ต่อสู้นะครับทุกคนนะเป็นหุ่นยนต์ต่อสู้ครับแบบ หก วี หก ฮะเริ่มต้นมานี่รู้สึกว่า ไอ ดี ผมจะหายไปแล้วนะก็ต้องเริ่มต้นเล่นกันใหม่ครับไม่เป็นไรฮะเข้ามาถึงปุ๊บเนี่ยไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงนะครับผม เขาให้เราเอาหุ่นยนต์ลงมาเลยครับผมต่อสู้แล้วก็สอนไปพร้อมๆกับการเล่นเลยนะเออ นะครับ เท่าที่ดูนี่ก็อืมอืมตอนลงลงแบบนี้ครับอืมเหมือนทิ้งครับหุ่นลงมาจากฟากฟ้าครับผมเอ้ยก็ยังเป็นสไตล์เดิมฮะเสียงนะครับถ้าจำไม่ผิดเสียงในเกมนั้น ก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงนะทุกคนก็ยังอยู่เดิมๆนะครับผมเฮ้ยตัวแรกของเราเป็นหุ่นกระโดดได้แต่จำไม่ได้แล้วล่ะว่าเล่นลักษณะไหนครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยฮะเล่นใหม่ๆเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าเจอบอทนะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันต่อเลยนะครับผมเฮ้ยเพื่อจะมีเกมใหม่ๆเล่นนะครับในช่วงปิดเทอมนะพอใกล้ปิดเทอมแล้วนะครับจิตใจมันเลยว้าวุ่นนะเล่นเกมเดียวแล้วมันไม่มันนะครับโอ้โห อะไรอะระเบิดเลยเหรอยิงครับตุ้มตุ้มตุ้มเกมนี้นะครับผมจะว่าไปแล้วมันก็มีข้อดีข้อเด่นพอสมควรเหมือนกันนะหุ่นยนต์น่าจะดูแล้วแบบอือหือรูปร่างหน้าตานี้แปลกๆนะครับผมดูแล้วแบบไม่สบายหูสบายตาเท่าไหร่นะแต่มุมมองนั้นสามารถนะครับเลือกนี่ฮะเขาสอนแล้ว ว่าให้เรากดล็อกเป้าหมายนะครับแล้วมีการตั้งค่าแบบยิงอัตโนมัติและแน่นอนครับมีภาษาไทยเออมีเมนูภาษาไทยแน่นอนนะไม่ต้องห่วงว่าจะเล่นไม่ได้นะครับเล่นไม่เป็นความจุเนี่ยน้อยมากๆนะครับเรียกได้ว่ามีติดเครื่องไว้ได้เลยนะ นะครับหุ่นตัวนี้รู้สึกว่าจะกระโดดได้นะทุกคนหุ่นเราครับ มีมุมมองแบบใช้วิธีการส่องกล้องเลยนะทุกคนแบบกล้องส่องทางไกลอ่ะเออแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย เออยิงโดนไม่โดนยังไงนะครับผมเอ้ย สามารถดูแบบนี้ได้และที่สำคัญสามารถเปลี่ยนมุมมองครับเป็นบุคคลที่หนึ่งได้ด้วยนะเหมือนเราเข้าไปอยู่ในหุ่นยนต์นะ อะไรนะครับ ช็อตแรกก็เรียบร้อยฮะชนะไปแล้วครับผม ก็ไม่ต้องซีเรียสครับเข้ามาเล่นใหม่ๆนะ เกมนี้นี่เปิดตัวมานานนะครับผมน่าจะสูสีกับ War Robot นี่แหละ นะครับ นะลักษณะการเล่นเนี่ยคล้ายคลึงกันมากครับมีการเก็บเหรียญเก็บทรัพยากรไปเรื่อยๆฮะ นะครับเล่นไปเขาเรียกอะไรอ่ะ เล่นไปเลเวลสูงๆก็จะปลดล็อกหุ่นต่างๆนะเออถ้าหุ่นมันดูตลกตลกหน่อยเนาะอาจจะดูไม่ทันสมัยเหมือน War Robot นะครับผมเอ้ยนะครับเสียงต่างๆนะครับ เอฟเฟกต์ต่างๆนั้นก็ดูยังดูแบบด้อยๆเนาะอาจจะดูไม่เร้าใจนะครับผมหรืออาจจะไม่คุ้นชินนะอาจจะอาจจะเราจะอาจ เขาเรียกอะไรอ่ะเราอาจจะไม่ชินเนาะเล่นแต่เกม War Robot อย่างเดียวครับคราวนี้ก็ลองมาเล่นเกมนี้ดูบ้างนะเขาเรียกว่าเปิดใจนิดหน่อยอันนี้ก็เป็นช่วงแนะนำครับคือ tutorial นั่นเองนะอันนี้เขาสอนให้เราเนี่ยอัปเกรดปืนครับ แบบนี้เลยนะ เออ อ้าวอัพมาหน่อยครับเราก็ทำตามสักนิดนึงนะ ให้เรียบร้อยครับแหมภาพจะมืดจังนะทุกคน เออช่วงแนะนำนี่รู้สึกจะมืดๆนะ เออทำไมมันมืดจังเลย มองแทบไม่เห็น นะครับ ก็เป็นการต่อสู้ที่สนุก ใช้ได้นะครับ อีกหนึ่งเกมนะทุกคน ก็เรียกได้ว่าสเปค ไม่ต้องสูงมากสำหรับโทรศัพท์นะ ไหลลื่นครับ ไป นะครับ หลังจากอัปเกรดแล้วอะไรแล้วก็เขาบอกว่าให้ลองเล่นอีกสักหน่อย ไปเดี๋ยวเราไปลองเล่นกัน อีกเช่นเคยฮะ นี่มีหุ่นสองตัวแล้วนะครับผม เพราะเรานั้นเลเวลเพิ่มขึ้นปุ๊บก็มีหุ่นตัวที่สองครับ แบบนี้เลย มีการใช้ดงใช้โดรนนะครับผม เดี๋ยวผมจะเล่นเกมนี้ไปเรื่อยๆนะครับ สะสมหุ่นไปจนกว่าจะครบนะทุกคน ให้เลเวลสูงๆครับ แล้วค่อยว่ากันนะ ก็จะลงคลิปไว้ให้นะครับ เรื่อยๆนะทุกคน เอ้ย ทั้งทางช่อง อาร์ จี ทางสตรีมเกมด้วยนะ จะลงไว้ทั้งสองช่องเลย เฮ้ย ผมว่าดูดูขาเก้งก้างเหลือเกินครับ หุ่นมันดูนิ่มหนีบนะทุกคน เออ มันดูไม่สง่าผ่าเผยนะครับ การเดินนั้นก็เรียกได้ว่าเดินแลกกันเลยฮะ สายลักษณะแบบนี้ครับ คุ้นชินเหมือนสมัยก่อนนะทุกคน เหมือนที่เราเล่น War Robot ฮะ ก็เรียกว่าเดินแลกกันครับ อุ๊ย กระโดด กระโดดได้ไกลด้วยนะ แผนที่นี่ค่อนข้างกว้างกันเลยแหละนะครับ ยิงครับ ชัวชัวชัวแบบนี้เลยนะ เฮ้ย เสียงอาจจะไม่เร้าใจจริงๆนะทุกคน เอ้ย จะปรับ ถ้าปรับเสียงให้เร้าใจสักหน่อยมันก็ได้นะ อือหือ นะ ถ้าปรับเสียงให้มันเร้าใจกว่านี้สักหน่อยนะ คือ แหม อย่างที่บอกอะ นักพัฒนามันไม่เหมือนกันเนาะ นะครับ มุมมองของแต่ละคนไม่เหมือนกันครับ ฮึบปึ๊บ เกมบางเกมเนี่ย สามารถพัฒนาไปต่อได้เลยนะ แต่กลับไม่พัฒนานะครับผม ก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ feedback ไม่ดีมั้งนะครับ เฮ้ย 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 แต่เกมนี้ก็เห็นอยู่นานครับ Robot Warfare อื้อหือ แลกกันแบบนี้เลยฮะ สบายๆครับนะ อย่างที่บอกครับบอทนะฮะ ยิงเราก็ไม่ค่อยเข้านะทุกคน เออ เดินมาสบายๆ ไอ้สัญลักษณ์ซ้ายมือนี่มันคืออะไร ยังงงอยู่ครับ ตึ้ม หรือ นะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็น อี พี ไว้ให้นะ นะครับสำหรับเกมนี้นะ เดี๋ยวจะได้เล่นครับ นอกรอบไปเรื่อยๆ แล้วลงภาพให้เพื่อนได้รับชมกัน โอ้ ยิงแบบนี้ชิวๆฮะ นี่ครับ โอ้ แล้วยังจับภาพแบบเป็นกรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้ด้วยนะ แม่ โบราณจริงๆฮะ นะครับ ก็ตามนี้ครับสำหรับเกมนี้ ก็ถือว่า แก้เซ็งแก้เครียดกันได้ฮะ เฮ้ย ไม่มีโหลดกระสุนนะเนี่ย นะครับ นะ น่าจะมีโหลดกระสุนด้วยนะ หมายถึงว่าเรากดโหลดเองก็ดีเนาะ จบอีกแล้วครับผม เกมเร็วนะทุกคน อย่างว่านะครับ อย่างที่บอกฮะ บอทครับ ก็เกมเร็วเป็นธรรมดา เล่นเสร็จก็เก็บทรัพยากรฮะ ไปเรื่อยๆ เริ่มต้นนี่ไม่ต้องซีเรียสนะดูหุ่นครับ โอ้ ยังไม่จบอีกเหรอเนี่ย อย่างแนะนำ อ๋อ เขาบอกว่าถ้าเกิดอยากได้ อยากเล่นหุ่นหลายตัวครับ ต้องมีนักบินเพิ่ม เดี๋ยวเราซื้อไปเลย นะครับ เราไม่สนใจฮะ เราซื้ออย่างเดียวครับ สายฟรีไม่มีปัญหาครับ ซื้ออันไหนซื้อได้เราซื้อครับ นี่อาวุธก็มีให้เลือกเยอะแยะนะทุกคน แม่เสียดายครับ หน้าล็อบบี้มันมืดไปหน่อยนะ อืม เขาบอกว่าซื้อเรียบร้อยแล้ว ไปลองหุ่นใหม่กันเลยครับ เวลาอาวุธใหม่ด้วยนะ ไป เราก็เชื่อฟังเขาไปก่อนครับ ทำให้เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวต่อไปเราจะได้เป็นอิสระ หุ่นสองตัวแล้วทุกคน นี่เลือกได้เลือกได้ นะ ก็คล้ายๆกันครับ อย่างที่บอกฮะ หุ่นแต่ละตัวนั้นก็มีความสามารถที่แตกต่างกันไปนะ หุ่นตัวแรกของเรากระโดดครับ เดี๋ยวดูหุ่นตัวนี้ที่ว่าเราทำอะไรได้ ปึ๊บ เหมือนรื้อใหม่ฮะ สมัยก่อนนี่ก็เล่นอยู่หลายหลายเล่นอยู่พักหนึ่งเหมือนกันนะ นะครับ ผมก็เล่นอยู่พักหนึ่งนะ นี่ฮะ แมปกว้างนะทุกคน เออ แมปกว้างครับ สวยๆกันเลยนะ การเดินการอะไรก็ไหลลื่นดีครับ เกมเนี่ยบอกได้เลยว่าตัวเกมเนี่ยไหลลื่นดีฮะ แต่อย่างที่บอกเสียงมันไม่เร้าใจนะครับ จุดอ่อนเลยก็คือเสียงไม่เร้าใจครับ และรูปแบบของหุ่นยนต์เนี่ยมันจะดูง่อยๆนิดนึงนะ <laughs> นะครับ ยังมีอีกหลายเกมนะทุกคน เดี๋ยวจะลงมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะ เพื่อนๆชอบหรือว่าไม่ชอบยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะทุกคน อยากให้ผมเล่นต่อไหม อยากให้ผมสะสมหุ่นพวกนี้ให้ครบหรือเปล่านะครับ แต่ก็ผมจะพยายามนะเล่นในสะสมหุ่นไปเรื่อยๆนะ นะครับสักระยะแล้วค่อยเลิกเล่นนะทุกคน ก็เรียกว่าเป็น guideline นะ แตกครับผม โอ้โห แตกกระจายครับ กลายเป็นเศษเหล็กแบบนี้เลย เออ เขาท่าดีเหมือนกันนะ นะครับ ไม่รู้ว่าเสียงดนตรีนี่จะโดนแบนหรือเปล่าทุกคน ผมก็ลืมปิดเสียงดนตรีด้วยครับ ถ้าปิดเสียงดนตรีแล้วมันไม่มันไงนะก็เลยต้องลองเปิดหมดครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าคลิปมันติดเหลืองติดแดงยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ นะครับ คลิปแรกไม่เป็นไรฮะ ผมได้เตรียมไว้หลายเกมเลยนะทุกคนนะครับเอ้ย นี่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 ยิงครับ โอ้โห ระเบิดครับผม ระเบิดแบบนี้เลยครับ ไม่ต้องคิดมากนะลุยครับ เฮ้ยแต่ถ้าเกิดเล่นไปเรื่อยๆเนี่ย เจอหุ่นโหดๆนี่เล่นส่งเดชไม่ได้เหมือนกันนะเนี่ย นี่ฮะ เลือดลดครับ แม่เวลาโดนยิงแล้ว ขอบจอแดงเลยทุกคนดูดิด้านข้างครับ โอ้โหโดนยิงโดนยิง เอ้ย เฮ้ย ไอ้ลูกไฟที่พุ่งลงมานั้นสงสัยจะเป็นศัตรูนะ นี่ครับ พุ่งลงพื้นครับ แม่ เห็นเป็นลูกเลยนะทุกคน Killing Speed นี่นี่นี่อุ้ยศัตรูลงข้างๆเราเลยครับ โอ้โดนยิงโดนยิง เอ้ย แม่กระสุนของศัตรูอย่างที่บอกน่าจะเป็นบอทแหละนะครับ ยิงเราแบบนี้ครับ สบายสบายฮะ มันจะแตกไหมล่ะตัวหุ่นเราเนี่ย สงสัยไม่แตกแล้วทุกคน เราไล่ยิงแบบนี้เลยนะ นี่แรมเพจ ได้นะทุกคนก็ได้อยู่ครับ เล่นเพลินๆนะครับ ไม่คิดมากนะ อาจจะสบายๆก็ได้นะครับผมไม่เครียดเนาะ สำหรับเกมหุ่นยนต์ครับ ก็มีความคิดเห็นยังไงเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะสำหรับเกม Robot Warfare นะ นะครับก็อยู่ในสายเกมหุ่นยนต์ต่อสู้ครับ หก วี หก นะครับออนไลน์นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะมีคนเล่นเยอะขนาดไหนปัจจุบันนี้นะครับ นี่ครับเก็บทรัพยากรไปโอ้ยไม่แพงนะทุกคน ถ้าจะซื้อ เริ่มต้นก็เป็นอย่างนี้นะครับไม่แพงฮะ เริ่มไปเริ่มมาไม่รู้ว่าจะมีกระเป๋าเอ้ยหุ่นตัวแดงนี่มันเท่นะเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปดูในล็อบบี้กันหน่อยนะครับว่าหุ่นแต่ละตัวนั้นรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงกันบ้างนะ นี่ครับ เออหุ่นมันดูตลกตลกนะทุกคน อืม โอ้เล่นสะสมตามเลเวลแบบนี้เลยนะนะครับเริ่มต้นเราก็เป็นหุ่นสีขาวเนาะตามมาด้วยหุ่นสีฟ้าครับผมแล้วก็มีหุ่นสีทองนะเอ้ยหุ่นก็ไม่ได้เยอะนะเนี่ย นะครับหุ่นก็ไม่ได้เยอะโอ้โห นี่มันหนีบเหลือเกินนะครับตัวมันรีบเหลือเกินนะครับติดปืนรีบรีบนะทุกคนเออทำไมมันทำตัวรีบ นะครับเนี่ยดูดิ นะครับเน้นสูงนะไงดูขาเขอรีบนะครับนะทำให้มันสง่าผ่าเผยกว่านี้ไม่ได้นะไงครับแนวความคิดนี่สงสัยจะเป็น ผู้พัฒนานี่สงสัยจะไม่ได้เป็นวัยรุ่นนะทุกคน เออไอ้ตัวนี้ออกมาดูดีนิดนึงนี่ก้าวขาวข้างหน้า เฮ้ย ดูพอได้นะครับนะมีไม่กี่ตัวครับนอกนั้นก็ประเภทยืนตรงเคารพธงชาตินะทุกคนนะครับ หุ่นสายยืนตรงเคารพธงชาติครับติดปืนนีบหนีบโอ้โหแล้วมันติดติดปืนอะไรเยอะแยะขนาดนี้ครับ ก็ต้องลองกันต่อไปฮะเดี๋ยวผมจะเล่นให้เพื่อนได้รับชมครับ อี พี นี้เป็น อี พี แรกเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับเกมเกมนี้นะครับมีใครเล่นอยู่บ้างนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันสนุกๆได้เลยนะในช่วงหลังลองเกมกับเกม Robot Warfare คลิปนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วครับผมก็มีประมาณนี้ครับไม่มีอะไรมากครับนี่แบบนี้เลยนะเออติดปืนตลกตลกดีเหมือนกันนะ คุณทำท่าจะออกมาดีนะครับแต่ว่าแหมโดยรวมแล้ว ก็ดูขัดหูขัดตายังไงพี่กลกับนะต้องลุยกันต่อครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบายบายสวัสดีครับผม